안녕하세요
เชียว
ครับ มา เอาก็ได้คลิปสั้นเถอะวะ
สุด มันสุดสุดสวนเนี่ย
นี่ครับ ชุดเทศสวนนะครับเช่าสวนบ้านนี้ครับรถเก๋งมาจอดข้างสวนเลยนะครับเบิ้งเอารถ นี่นี่คนบักนาวแทนนี่น้ำนะ ใบร่นหมดแล้วนี่ โอ้ตัว ปลานี่มันเป็นปลาที่เขาไปกอไผ่ข้างพังกีมองนั่น ข้างถนนลงไปเดี๋ยวก็เป็นถนนใหญ่เห็นป่ะเนี่ย
ไปโอ้ยนั่นหัวเขาไปเขาตัว
ข่อยว่าเขาลัดไปเนี่ย
ที่รถนี่มา
เออ
ตัดไป
เนี่ยเห็นว่ารถถนนใหญ่รถมาเนี่ย
เออแมน ก็ยังเป็นป่าไผ่
บ่ขันขันเขาเขาตัดลักไม้ไผ่กลางแล้วเขาก็ไล่น้ำปลาไผ่เพราะว่านกเขามากินขี้ไผ่ นะครับ
ยังว่าป่าไผ่ ข้างถนนทางนั่นนะ
นี่นี่นี่
รถ โอ้ดีมากมัน
นี่ครับ ผัวกับเมียเขามาเห็นหัวเห็นสวนกัน
ไปแล้วก็เลี้ยวเขาเลย
โอ้พอดีเขาเอาด้วยปลานี่ก่อนลักมืดดิ
โรงงาน
ลักมืดพอดีเลย กลางแล้วก็
ไปกลางย่างลัดสวนมึงนึงหั่น
โอ้ขอไผ่คักเนาะแถวนี้ ครับ
สวน
ตัดมาให้ไกลเฮ้ยเชื่อย่างมา
ไปก็ไปทางคุณดูไป โอ้ตัวจีน ไปมอง โรงงานหัว
นี่คือก่อปลาไผ่ ทำไมหลายหลายแต่ว่า ห้างนกขวดก็มีอยู่หัน นั่น ห้างนกเขา
ต้องมาก่อนเขา เขาไทยได้ยัง
นี่มาเราลงมานี่
เลี้ยวเลี้ยวเขาได้ยัง
เลี้ยวไปยังเลี้ยวเขาขวามือนี่
เพราะว่ารถนี่นะมันเลี้ยวเขา
อืม กลางอยู่ป่านี่บอกเขาไปเบิ่งอยู่ป่าไผ่มา ทุกกัน ขนมมีที่ทงหรือว่าเขาบ้านเขาป่าหมดแล้วส่วงนี่
เขาบ้านแล้วก็
พุ่นบินเต็มฟ้าอยู่พุ่นพุ่นพุ่นเห็นว่าพุ่นตัว
ปลาตัวนั้น
โอ้ยพุ่นอ่ะ ให้ยางน้ำถนน
ผมไม่กินน้ำเขา
ใส่
คุณอยู่ในป่าผมเห็นว่ามันอยู่กับไปตัดผม นี่
โอ้ไก่ป่าไก่ฟ้า
ไก่ป่าไก่ป่า
ไก่ฟ้ามั้งครับครับ
ไก่ป่านกเขาก็มี
โอ้ไปกลางนี้ซะนะนี่
นกเขาก็ไร
กลางนี่ คนจะมาเห็นหมดละมอนั่นเห็น
ไปกลางนี่กลางนี่
ไปกลางข้างในป่ากลางในป่า
ก็สลับไปข้างใน
กลางในป่าเลยแล้วเขาเอาป้อมข้างในเข้าไปเอา
เอายางอ้อมข้างนอกก่อนให้มันเป็นตึ้งตักตึ้งตักข้างใน
เดี๋ยวตัดลักก่อนมันยัง
โอ้ยผูกไปทำงานไม่พุ่น
โอ้ยผูกจังเลย
นี่ก็พาไปทำ
เราข้ามไปตัดลักก่อน ครับจะข้ามไปตัดลักก่อนนะครับเดี๋ยว
นี่ไฟฟ้าผมไม่อยู่
ถ่ายตัวก่อนนะ ไฟฟ้าก็มีนะครับ
ตัดเอาลูกตัด
ใต้ไฟมันมีไม้ไผ่
พูดดิท่านพูด รู้สึกหัวคุณเกิด
โอ้ยบินจุกแก่นี่
มันตรงลงตรงนั้น
โอ้แปลลักก่อน เดี๋ยว ผมจะข้ามไปตัดลักก่อน เอาตุกกัน
เขาก็ได้รู้สึกแค่เขา แล้ว คุณเป็นลูกเขาพามา นี่แสดงว่าคือการเนี่ยเขาก็ลง
นกมันตุกแก่ก็แพ้ใกล้ๆนี่ ว่าเป็นงั้นเขาลงไปกลางไว้เลยเขาลงไปทางไปกลางไว้เขาก็ป้องทางนี้เข้าไปมันบินไปพูดละ
ไปไปตัดลักเอามา
ครับจะไปตัดหลักมัน มาแม่ตัว มาเอาหลักมา โอ้ยห้อยคนก็ตัดเต็มอยู่ ครับจบการถ่ายทำหมดแล้วครับเด้อ เดี๋ยวจะมี อี พี ต่อไป